เงินมันเยอะมากใช่ไหม
มาก
ถ้ามันเยอะมากอะเก็บไว้ดึงหน้าบ้าง
ดึงแล้วแต่มันย่นมาเอง
พี่จะไม่ดึง พี่จะเอาเงินให้แพรวทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเมียพี่เถิด
แพรไม่ต้องการ
แพรวจะได้ทุกอย่าง
พี่ใหญ่ออกไปซะ ถึงเราจะเป็นคนใช้ แต่แพรก็มีศักดิ์ศรีมากพอ
บ้านนี้มันเป็นบ้านของพี่ พี่จะออกหรือไม่ออกมันอยู่ที่พี่และสิ่งสำคัญที่สุด แพรวจะเอาหรือเปล่าเงินจะเป็นเมียพี่หรือเปล่า
ในเรื่องเลย
ฉันไม่ต้องการ
พี่แก่มากนะ
โอ้โห ยังจะถามอีก
เมื่อแพรว ไม่ยอมเป็นเมียพี่ เงินให้เท่าไหร่ก็ไม่เอา
เอาแล้ว
บ้าน ก็ไม่เอารถป้ายแดงก็ไม่เอา งั้นแพรวจะเป็นเมียพี่โดยที่แพรวไม่ได้อะไรเลย
พี่ใหญ่
ไม่เห็นด้วยตาไม่เชื่อพี่ใหญ่ขนาดนี้
แล้วคุณใหญ่จะมีแรงยกสูงไหมเนี่ย
ขอรับภาระค่ะ
พี่นพครับ
เสียงดังเดี๋ยวไม่ได้ยิน
ว่าความเอ่ยความรัก มันเข้า มาปัก ใจพี่
รับเบี้ยยังชีพก่อน
เนี่ย เดี๋ยวก็ต้องให้สี่ร้อยเนี่ย
ขอบพระคุณแม่ติ๋มด้วยนะครับขอบพระคุณป้าติ๋วด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับรางวัลน้ำใจที่มีกับพระเอกนางเอกนะครับสำหรับน้องและแม่หอมและแอมปริญญาครับ กราบขอบพระคุณมากนะครับกราบขอบพระคุณ
พี่เห็นหรือยัง ไปแอบดูอยู่พี่ใหญ่เข้ามาแล้วแพรว
เอาแพรวไปไหนแล้ว
ไปไหนแพรว
เอาแพรวไปรับรางวัล เอาด้วยแพรว แพรวมาแล้ว
มารับด้านขวาเลยครับ ให้เยอะ
ว่าเชื่อไหม รักนี้ พี่นั้นมีแน่แนว คืนนี้แม่หล่อน ต้องนอนสะดุ้ง ตกอยู่ในอุ้ม มือแม่
โอ้โห ลักษณะจะเป็นแมวเหงาเลยหน้าลายใช่ไหมเฮ้ย
นี่พี่คิด อะไร อย่านึกว่าใคร ไม่รู้ ใจย่อมเห็นตีนงู สัญชาติแพ้รู้หมดแล้ว อีบ้า กามทำที่โก อ้าปากแผ่ว รู้แก้ว เนี่ย
กูบอก
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ได้ยินไหมนะเขาบอกไก่เห็นตีนงู เห็นไหมล่ะกูไม่เห็นตีนงูเลยกูเห็นแต่ตีนกา แหม แหมดูใกล้ๆดิ
น้องอยากจะได้อะไร จะหา มาให้ ทูนหู
ร้องมันจะหมดลมอ่ะ มาเล่นเสียง นี่จะมาตายซะที่ปทุมมันเนี่ย
ออกไปเดี๋ยวนี้นะพี่ใหญ่
หากน้องในพี่ นั่งไปเป็นผัว จะซื้อ รถทัวร์สองแถว
ลงทุนด้วย
ช่วยด้วย
รับรองว่าชื่อ เธอไม่เสีย ถ้ามาเป็นเมีย นพรัตน์
หยุดนะ
พี่จะไปสร้าง บ้านต่างจังหวัด ให้ใหญ่กว่าวัด สวนแก้ว หากน้องในพี่ นั้นไปเป็นผัว น้องไม่ ต้องกลัว คนแซว
คนแซวเหรอ
อุ้ยโดนอีแพ้วมี มีตีนทำไมไม่ถีบไปเลย
ไม่มีใคร กล้าตบหน้าข้าพระศรีสงคราม ข้าเพิ่งมาจากนิติพลทีหนึ่ง
โอ้โห นี่
กล้าตบหน้าข้า
นี่เขาพรหมลีเขาเหี่ยวบ้างวะนะ
ว้าว
เพราะฉะนั้น
นี่ที่ผม
พระศรีสงครามเสียงใครวะ จะสั่งสอนเจ้า
อย่าเข้ามานะ
ด้วยความอยากได้ตัวแพรว
ลูกผู้หญิงต้องสู้
แรงหญิงหรือจะสู้แรงชาย
ตายแล้ว โดนตุ้ยทองอีกแล้ว
หมัดเดียวรู้เรื่อง
โดนตุ้ยทองเนี่ยผู้หญิงโดนตุ้ยทองใส่ทุกราย
เห็นไหม
และแล้ว และแล้วพี่ใหญ่ก็อุ้มแพรพันธุ์หายไปอย่างไร้ร่องรอยโอ้อนิจจาวาสนาแพรวเอ๋ยป่านนี้คงโดนพี่ใหญ่ปู้ยี่ปู้ยำไม่
เฮียดูด้วยสิ เขายังไม่ไปไหนเลย
อะไรอ่ะ
ไปช่วยเขาไปช่วยหัวหน้าแบกข้าวสารมา
นางเอกไอ้บ้า
ไป
โอ้ ทีรางวัลยังไม่เรียกกูเลย
อย่างเงี้ยไม่ไหว
เออไม่ไหวมั้งอ้าว
ยิงกว่า
ช่วย
ยิงกว่าถังแก๊สอีก
จะไปโทษไม่ได้หรอกตูดไม่มีฟันเน้นน่ะ
ห้องน้ำมันไกลแพลวไปไม่ทัน
นี่ลงคอเลย
ที่ผายสวยแต่เหม็น
ไปเลยเดี๋ยวตามไป
และแล้วพี่ใหญ่ก็อุ้มแพรพันหายไป